ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนกันเลยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมปานานะครับ เดี๋ยววันนี้มาอยู่กับใครนะครับผม ไอเคนั่นเองนะครับผม จับไม่ยากเลยนะครับผมจับไม่ยากนะครับผมอยู่ตาม ริมแม่ริมชายหาดเลยทั่วไปตามแม่น้ำนะครับผม โอเคนะครับผมผมจับมาได้นะผมจับมาได้ยังไงไม่รู้นะ ผมจะใส่เนื้อมันกินเลยครับผม เนื้อใส่ไป สักสิบสามชิ้นแล้วกัน ใช้เวลาจับนานอยู่นะครับ <laughs> หินผมหมดไปประมาณเก้าสิบ เก้าสิบกว่าอันนะ นะ กว่าจะจับมันมาได้นะ ใช้แค่หนังอีติ๊กผมก็จับได้แล้วนะผมอ่า เดี๋ยววันนี้นะครับผม เรานะครับจะมาสร้างบ้านกันนะครับผมอ่า สร้างบ้านนะ โอเคครับผมรู้สึกบ้านผมนะครับมันกากเกินไปนะครับผมเราจะมาต่อเติมบ้านกันนะครับผม นี่คือสภาพบ้านของเขานะ ไม่เหมือนสภาพบ้านเลยนะผมอ่ะ มีอยู่แค่นี้นะผมเดี๋ยวผมจะ มาสร้างบ้านให้ดูกันเลยนะครับผมอ่ะ ผมเห็นจระเข้แล้วผมผมก็เลยจับมันมาเลยนะผม กลัวว่ามันจะเดินมาเดินรอบบ้านนะแล้วจะวิ่งมากัดผมนะ โอเค เริ่มภารกิจของเรากันได้นะผม ภารกิจของเราก็คือสร้างบ้านนะครับผมมา อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับผมก็คือ การใช้สร้างบ้านก็คือ นี่นะ อันนี้ อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ คืออะไรที่นอนบ้างไม่รู้ หรือว่าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกมั้ง โอเคขั้นแรกนะครับผมตัดไม้เลยอ้าวผิด <laughs> เผื่อเอา pickaxe ไปตัดไม้ซะแล้วอ่ะ โอเคนะผม ตัดไปเลยตัดไปเลยโอเค อุ้ยหิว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  หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว หิวหิวหิว ตัดไปเลย โอเค โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ดูดิฮะ ดูมันขึ้น มันขึ้นทีละ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมดูดิ โอ้โห ต้องทำยาสลบเผื่อไปแล้วมั้งเนี่ย ต้องทำยาสลบเผื่อซะแล้ว โอเค ทำยาสลบก็คือ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับผม ก็คือ ครก นะครับผม ครก ขาดไม่ได้เลย หิน หกสิบห้า อันนะครับ ผมมีอยู่แค่ โอเค พอ พอ พอใช้ พอประมาณ ครับเลยนะครับ ครับไปเลย โอเควางเลยนะครับ โอเค กดมาอันแรก กดอันที่สอง โอเค มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ให้นะผม เราต้องเอาเบอร์รี่ดำนะผม เออ เบอร์รี่ดำ เบอร์รี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ โนเบอร์รี่ อะไรของมันไม่รู้นะ แล้วก็ต้องเอาเนื้อเน่าหนึ่งนะผม เบอร์รี่ดำ ห้านะผม โอเค นี่เรามีเบอร์รี่ดำแล้วผม อ่า แล้วก็มีเนื้อเน่าอยู่สองอันนะผม เนื้อเน่าคืออาหารที่มันเน่าๆเนื้อที่มันเน่าไปแล้วนะผม เก็บไว้นานนะผม เรายังไม่ได้แดกมันเนี้ย เออ ต้องพูดแบบนี้นะ โอเค ผมจะไปจับแมงกะพรุนนะผม แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีแมงกะพรุนเลยนะ มันเสียเวลานะผม วันนี้เรามาสร้างบ้านนะผม ไม่ใช่มาจับจระเข้ เออ โอ้ กูนี่ โอเค ก็รอมันไป รอ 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 กูต้องรออีกนานเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค ไว้ในกล่องก่อนเลย โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลย โอเคนะผม นี่เนาะ เราต้องคาบนี่ นี่เราต้องมีอันนี้ แล้วก็ต้องมีประตู มีหลังคาด้วย เออ ฟึบ ชึบ ฟึบ นี่ โอเคแล้วผม รู้สึกว่าเลเวลเพิ่มขึ้นแล้วนะ เรามาสร้างเลยจะอัพเอิมอะไรดีนะ เจ้านี้ดีปะ เอา stamina ดีกว่านะผม รู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปละ มันเหนื่อยมากเกินไปละนะ มันรู้สึกแข็งแรงซะเลย ไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะผม โอเค นี่อ่าเราจะมาเอา มาตรงนี้เลยเอาแล้วเอาแล้ว ปึ๊บ ปิดประตูสักหน่อยปิดประตูสักหน่อย แต่ก็ยังไม่เป็นสภาพบ้านนะครับ ต้องการเยอะๆอ่ะ ผมต้องการเยอะๆอ่ะ ไง โอเค เหงื่อแตกแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมมาอัดคลิปในรถนะผมอ่ะ ผมมาอัดคลิปในรถนะ มามา เหงื่อแตกท่วมตัวแล้วผมตอนนี้ แต่เพื่อท่านผู้ชมนะผม ผมจะมาสร้างบ้านนะ โอเคเริ่มเป็นสภาพบ้านแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วได้แค่นี้นะ ผมจะไปฟาร์มด้วยนะถ้าไม่พอ เอาเป็นไงบ้างจระเข้ของเรา ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะ ถือว่าช้ามากนะผม นี่ผมเล่นได้มาสักพักแล้วเนาะ ถึงเลเวลสิบเอ็ดแล้วนะ อันไออันเก่านะผมอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอเกมที่มันเซฟไว้นะผมคือผมลบทิ้งไปแล้วนะผมเพราะว่า ผมใช้เปิด God Mode แล้วนะครับผมน้องๆผมใช้เปิด God Mode นะครับมันรู้สึกผิดนะ ผมก็เลย เริ่มเล่นใหม่เลยนะผมไม่ใช้ God Mode แล้วอะไรใดทั้งสิ้น นี่ผมก็ไม่ได้ใช้ God Mode ตีไอตัวนี้จนสลบนะผมผมใช้หนังสติ๊กนี่แหละครับยิงมันนะ โอเคทุกคนก็อย่าใช้กระบองไปทุบจระเข้มันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะ กระโดดงับได้นะผมมันกระโดดงับอยู่แล้วแหละนะผม แต่คลิปหน้านะผมผมจะเอาตัวนี้นะ ไปฟาร์มนะผมอ่ะ โอเคครับ ไม้ไม้ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ตัดพาดอีกเว้ย แม่งเอ้ยตัดพาดเฉย เออตรงนั้น ก้อนหินรู้สึกว่าผมไม่มีแล้วนะผมผมจะฟาร์มก้อนหินหรือจะฟาร์มไม้ฟาร์มหญ้าก่อนดีนะ ผมว่าผม ฟาร์มไม้ก่อนนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมนะ ฟาร์มไม้ไปดิฟาร์มไม้ไปดิ วูดวูด หมดซะละ โอเค ฟาร์มหินกันเลย ตอนนี้นะผมผมอยู่บนรถนะเหงื่อท่วมตัวเลยนะครับผมผมไม่จำเป็น ผมไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์เปิดหาอะไรบนรถนะครับผม มามาดีมามาดีมามาดีมาโย โยโยโย ตัวผมไม่ได้ร้อนเดี๋ยวนะผมโทรศัพท์ผมด้วยร้อนนะ ในรถก็ร้อน ในรถก็ร้อนตัวผมก็ร้อนโทรศัพท์ก็ร้อน ปะโท แต่เพื่อท่านผู้ชมนะผมผมต้องมาทำคลิปในรถนะผมเออเพื่อเป็นความเงียบนะ ดีที่สุดแล้วนะผมอ่า อีกหน่อยนะผมผมจะมีห้องส่วนตัวนะ ไม่รู้มีเปล่านะ ผมมาทำบนรถเนี่ย โอ้ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ถือว่าช้ามากเลยนะผม ถ้าเลเวลสูงๆนี่ โอ้โหขอบอกเลย สลบแบบ ค่าสลบคือแบบ ยังไงอะลดลดเร็วอะค่าสลบลดเร็วมากแล้วผม ต้องใช้ยาสลบนะครับผมหรือพิษแมงกะพรุนนะผมแต่ผมแนะนำพิษแมงกะพรุนนะ แต่พิษแมงกะพรุนมันก็สามารถหมดอายุได้นะผม อาจจะแบบเสียนะผมอาจจะเสียได้นะ แต่อันนี้มันไม่มีวันเสียแล้วผมเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเน่าๆเนี่ย โธ่ ผมต้องเอาของเก็บไว้มั่งแล้ว ที่จะเอาของเก็บผมขอครับอะไรอย่างหนึ่ง โคมไฟทิ้งไป จะมืดแล้วนะครับผมจะมืดแล้ว ต้องทิ้งก็เอาไว้นี้แหละ โธ่ เอาหลังคา ปัดโถหลังคา ต้องทำหลังคาด้วยนะ เพื่อให้มันเป็นสภาพบ้านนั่นเอง ป้าบป้าบวางไปวางไป ป้าบป้าบ ชึบเชิบ ว้าวเหลือช่องนึงเหลือช่องนึง ปัดโต คามาพร้อมเปิบเปิบ เปิบเหงื่อเต็มโทรศัพท์เลยนะผม นี่ โอเค เวรจริงๆเวรกรรมนะเวรกรรมเวรกรรม กูต้องหา ฟางไหมอีกแล้ว ครับผมถ้าจะหาฟางมาให้เยอะๆนะครับผมก็คือ ใช้ pickaxe นี่แหละครับผม ผมจะเรียกมันว่าฟางข้าวนะครับผม อ่าอ่า นี่คือต้นปาล์มนะผม เขาเรียกว่าอะไรนะ มันคืออะไรไม่รู้อะผมจะเรียกว่าฟางข้าวแล้วก็ฟางฟางข้าวเออฟางข้าวนี่นี่มันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ออกนะผม บ่นทุกคลิปเลยอะอ่านหนังสือเมื่อกี้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะ คือผมไม่อยากซ้อมมาผมคนจริงเขาไม่ซ้อมกันนะ เขาแบบต้องพูดมั่วๆเลยนะอัสบชบัตตบต้อยน่ะ นะ มา คลิปนี้อาจจะพูดมากหน่อยนะผมอ่ะ ผมก็พูดมากทุกคลิปแหละ เพื่อทำให้ทุกคนไม่เหงานะผม หรือจะเหงา หรือจะเหงา มา เข้าเรื่องเข้าเรื่อง คลิปนี้เริ่มเป็นสภาพบ้านแล้วบ้านผมเริ่มเสร็จแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ สภาพบ้าน ตอนเราใกล้จะเป็นสภาพบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องมามา อีกนิดเดียวอีกหนึ่งอัน โอ้หลังคากูมีครบแล้วไอ้หาลาก ปะโท โอเคเลเวลเพิ่มขึ้นแล้วเพิ่มขึ้นแล้ว เอาเลยดีเอาเลยดี กูว่าเอาอาหารก่อนเถอะกูรู้สึกว่ามึงหิวบ่อยเลยนะช่วงเนี้ย ชิบหายมึงไปหิวไปจากไหนนะ ปะโท โอเค อะไรกูก็มี ต่อไปนะผม วางท็อตนะผม ท็อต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 อยู่ไหนท็อตอยู่ไหน นี่ท็อตวางไว้ข้างในบ้านนี่ละโท นี่ผมผมได้มาแล้วนะผม ตบมือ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  โอเคนะผมได้สภาพบ้านแล้วนะผม สภาพบ้านเหี้ยอะไรเลยเนี่ยปะโถหลังคายังไม่ปิดเลยเดี๋ยวนกก็ขี้ใส่ฝนตกเปียกหมด เอ้า ชิบหายแล้วแม่งแถมวางไม่ได้อีก เฮ้ยมึงใจเย็นไอ้บานามึงใจเย็นมึงใจเย็นนี่มันไม่ใช่หลังคา เออต้องอันนี้โอ้โห นี่ครับมีแสงสว่างในบ้านด้วยนะผมถือว่าสวยเลยนะผมตอนคืนดูดิปะโถสวยมากเลยนะผม จระเข้ยังนอนหลับอยู่เลยนะครับผมตอนนี้ ยังไม่หายสลบเลยครับตอนนี้ได้สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วนะ โอเคแล้วผม เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมถ้าชอบนะส่วนคนที่ไม่ชอบนะครับก็กดติดตามนะครับผม เพราะไม่คิดว่าคลิป ใหม่ๆจากผมนะเออ ใครไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะผมอ่า เดี๋ยวผมจะเป็นอันนี้นะ ดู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 นี่คือบ้านใหม่ของผมนะอ่า แต่ผมจะเอาบันทึกไว้ ยังไงดี นี่ ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย เช็ค ชมเว็บ อัพโหลดเลยอัพโหลด อัพโหลดไปเลยนะครับผมอัพโหลดไปเลย อ้าวชิบหายลืมเปิด ไวไฟ เออ เปิดด้วย โอ้โห เสียเวลามาสิบเจ็ดนาทีแล้วโอ้โหเหงื่อเหงื่อเทียมเหงื่อท่วมตัวเลยนะผม รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วคือเหงื่อเหงื่อเท่วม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 ทุยท่วมตัวหมดเลยนะ ใจเย็นใจเย็น กูไม่อยากตายบนรถ ชิบหายแล้ว โอเค สักทีวะ ปัดโถ นั่นชิบหายเกิดข้อผิดพลาดอีกไอ้เหี้ย โอเคนะ ปัดโถ กูต้องกดเข้ามาในนี้ตลอดเลย มึงจะเย็นๆก็ได้ปัดโถ โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมสำหรับคนที่ไม่ชอบครับผมก็บอกไว้แล้วนะครับผมว่ากดติดตามนะครับผม โอเคนะผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ พ่อแม่พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรครับก็รอดูกันได้เลยนะครับผม